ทักทายทั่วไป ถ้าเราอยากให้เขาเขียนที่อยู่ที่อยู่ภาษาอังกฤษคืออะไรคะนักเรียน
Address.
Address ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้เขาเขียนที่อยู่ให้เราก็ต้องบอกว่า please write your address in ถ้าให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ in English
English.
ใช่ไหมคะ Write คือการเขียนเนาะ เราอยากให้เขาเขียน please write your address in English นะคะ เราก็ให้เขาเขียนได้ ถ้าแบบว่าอุ้ยจะทำสัญญา อยากได้พาสปอร์ตคนไข้ เราจะบอกว่าไงคะ ขอดูพาสปอร์ตหน่อย
May I see your passport?
เออ May I see your passport? เราอยาก copy ไว้ก็ต้องถามว่า May I can copy ใช่ไหมคะ copy นะคะ your passport นะ เราต้องเอาหลักฐานไว้ไหมเราจะขอดูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถาม May I see your passport? คนที่ขอพาสปอร์ตบ่อยที่สุดในศูนย์ของเราคือ
มาลี
เออ นะ เพื่อนก็จะต้องใช้คำนี้ในการพูดนะคะ copy ให้เนาะ ทีนี้การรับใช่ไม่ใช่ yes or no อันนี้เราพูดเก่งอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา yes no okay thank ใช่ไหมคะ thank you อันนี้เราพูดดีแล้ว แต่ถ้าคนไข้เขาขอบคุณเรา Thank you for your give my breakfast เราจะตอบเขาว่ายังไงเป็นคำสุภาพ
You're welcome.
You're welcome ก็ไม่เป็นไรนะคะ You're welcome นะ แต่ถ้าแม่แดงก็จะเก่งนะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณคอลินเขาก็จะชอบกังวลนู่นกังวลนั่นใช่ไหม I cannot pay for everyone เขาบอกว่าเขาจะไม่จ่ายเงินให้ทุกคนนะ แม่แดงก็จะไปบอกเขาว่า
ไม่บอก
Never.